สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีกับเมล็ดผักนะคะ วันนี้เก๋มาอวดเมล็ดผัก พี่หน่อยนฤชาส่งเมล็ดผักมาให้นะคะ ดูเยอะมาก อันนี้คือผักชีจีนนะคะ เมล็ดผักชีจีน เยอะมาก ปลูกทั้งปียังไม่หมดเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย ขอบคุณมากๆค่ะพี่หน่อย เดี๋ยวเก๋จะพยายามเก็บเมล็ดมันต่อนะคะ เอาลูกสาวมา นานาจัง ลูกสาวอยากเข้าซีนนะคะ นานาจังครับ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีลาวนะคะ โอ้ เยอะมากเลยอะ ผักชีลาวนี่แพงมากเลยนะคะทุกคน เก๋สั่งซื้อในอเมซอนมาซองหนึ่งเท่าไหร่อะ ประมาณ 600 เยนนะ 500-600 เยนนะคะ มีแค่เนี้ย เดี๋ยวประมาณนะ 500-600 เยน จะมีซองหนึ่งอะ ประมาณมีแค่เนี้ย มีแค่นี้ค่ะ 500-600 เยน นี่มาเป็นกระสอบเลยค่ะ หมดนี่ถ้าสั่งซื้อในอเมซอนนี่น่าจะหลายพันเยนนะคะเนี่ย น่าจะ 2-3,000 เยนมั้งเนี่ย ถ้าสั่งซื้อในอเมซอนนะคะเนี่ย เฉพาะเมล็ดผักชีลาว 3,000 เยนนี่ก็เกือบเกือบ 1,000 บาทบ้านเราแล้วนะคะ อันนี้เย่ได้แล้ว เดี๋ยวเก๋จะมีดอกดาวเรืองไว้ใส่หิ้งพระไหว้พระแล้วนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์พรุ่งนี้กับพรุ่งนี้วันศุกร์วันเสาร์เก๋ทำงาน เดี๋ยววันอาทิตย์วันหยุดเดี๋ยวเก๋จะไปโรยเมล็ดผักพวกนี้นะคะ ไถดินเตรียมแปลงเอาไว้แล้ว แล้วก็อันนี้โหระพา พี่หน่อยเขียนมาบอกให้ด้วย โหระพา โอ้ อันนี้ดีใจ อันนี้กะเพรา นี่กะเพราบ้านเรานะคะ กะเพราเล็ก เดี๋ยวเก๋เพาะเมล็ดแล้วอ่ะ เดือนที่แล้วไม่เกิดเลยนะคะ เกิดมาสามต้น เพาะไว้สามกระถาง อุตส่าห์เพาะไว้ในบ้านในห้องพระ มันเกิดมาสามต้นเอง เดี๋ยวเก๋จะโรยเมล็ดอีกนะ รอบนี้จะไปโรยข้างนอก หรือว่าเก๋ใช้ดินในแปลงผักมาเพาะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันถึงไม่ค่อยเกิดนะคะ แล้วก็อันนี้ แดนแดน <laughs> ดีมากเลยค่ะ อันนี้ เรียกว่าอะไรอะ บัวหิมะนะคะ ต้นบัวหิมะสวยมากเลย ต้นเหมือนแก่นตะวันเลยอะ อันนี้นะ ส่วนอันนี้ไม่น่าเชื่อ <laughs> พี่หน่อยประสบการณ์สุดยอดมาก สามารถชำกิ่งของมะเขือพวงได้นะคะ นี่พี่หน่อยบอกเมื่อกี้คุยนะคะ พี่หน่อยบอกว่าเป็นกิ่ง ตอนแรกเก๋ถามว่าเป็นมะเขือเปราะหรือเปล่า พี่หน่อยบอกเป็นมะเขือพวงนะคะ ชำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว สองต้นนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยววันอาทิตย์เก๋จะเอาไปลงดินทั้งหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ด้วย วันนี้ก็เดี๋ยวไปตั้งไว้หน้าบ้าน ให้เขาโดนแดดหน้าบ้านสอง ไม่โดนแดดสิ มันจะโดนฝน ฝนตก 2 วันเลยค่ะ วันนี้ตอนเย็น พรุ่งนี้มะรืนฝนตก วันอาทิตย์ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ เก๋จะได้เข้าสวนได้ เพราะวันจันทร์อังคารเก๋ต้องทำงานต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไม่มีเวลานะคะ ช่วงนี้มันหมดหน้าหนาวแล้ว แต่มันเข้าหน้าฝนแบบฝนตกชุกอะ จริงๆมันต้องเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิ ไม่น่าจะมีฝนเยอะขนาดนี้ แต่ปีนี้ฝนดีมากเลยนะคะเนี่ย อุ้ยต้นสวยอะ่ะ มาลุ้นกันนะคะพี่หน่อย ขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากเลย เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะมีแต่ต้น หรือจะได้กินหัวหรือเปล่า บัวหิมะ <laughs> ตอนรู้จักบัวหิมะครั้งแรกตอนไปเที่ยวที่ลาวนะคะ แล้วก็ไปเจออีกทีแถวดอยตุงเนาะแถวดอยตุงแม่สลองนะคะ คนชาวเขาเขาจะขุดมาขายมาวางขาย มาสั้นๆค่ะทุกคนยูกิจังบ๊ายบายผู้ชมหน่อยสิคะยูกิจังค่ะบ๊ายบายผู้ชมหน่อยสิคะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกๆคน <laughs> ไม่ได้มานั่งหน้ากล้องนาน หน้าก็ไม่ได้แต่งนะคะมาหน้าสด อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเหมือนฝนจะตก เก๋ก็เลยเอาไอ้เนี่ยเครื่องตัดหญ้านะมาตัดหญ้าหน่อยนึง ถ้าคงได้ตัดหญ้าแต่คงไม่ได้ถอนนะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ว่าจะปลูกแตงโม ปลูกแตงโมอีก4ต้น ปีนี้ซื้อแตงโมมาแค่4ต้นนะคะ แล้วก็ซื้อฟักทองญี่ปุ่นมา1ต้น แต่แล้วว่าจะไม่ปลูกฟักทองแต่คิดไปคิดมาโอ้เผื่ออยากกินยอดฟักทองลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็เลยซื้อมาปลูกต้นหนึ่งต้นละ 40 บาทนะคะ ต้นฟักทองเอาไว้กินยอด <laughs> ลูกไม่เน้นเนื้อไม่เน้นนะคะ เน้นยอดนะคะ เอาไว้เด็ดยอดฟักทองมาลวกจิ้มน้ำพริก มีเรื่องมาเมาท์มอยทุกคน เมื่อกี้ตกใจมากเลยอ่ะ ก็เลยว่าเก๋ปั่นจักรยานมาแบบปั่นจักรยานแล้วต้องแบกมือข้างนึงจับแฮนด์จักรยานนะคะอีกมือข้างก็แบกเครื่องตัดหญ้าเนาะแล้วก็ปั่นจักรยาน แล้วข้างหลังมันก็จะมีอันเนี้ยถังของเมล็ดผักเก๋นะคะ แล้วก็แตงกวาที่เก๋เพาะไว้ในบ้าน มันก็หนักแล้วก็ปั่นมาแล้วแบบเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าตัวเนี้ย โทรศัพท์มันร่วงค่ะทุกๆคน แล้วดีที่มันไปร่วงหน้าบ้านของคนที่เขากำลังเดิน เหมือนอารมณ์ประมาณเดินดูสวนหย่อมหน้าบ้านตัวเองนะคะ ดูต้นไม้ถอนหญ้าอะไรเงี้ยคุณลุงผู้ชายนะคะ มันร่วงเกได้ยินเสียงร่วงแหละแต่ไม่ได้เอะใจไม่คิดว่าเอ้ยเหยียบอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็ปั่นจักรยานเลยมาแล้วเข้าสวนนะคะพอเข้ามาเสร็จในสวนปุ๊บพอถึงสวนเก๋ก็วางจัดของนู่นนี่นั่น แล้วคิดว่าโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเดี๋ยวเวลาลุกนั่งถอนหญ้าหรือทำงานในสวนมันจะเกะกะก็เลยจะหยิบโทรศัพท์ออกมาวางทิ้งไว้ ตรงกระท่อมในกระท่อมก่อนนะคะ <laughs> โทรศัพท์หายตกใจ <laughs> รีบปั่นก็เลยเอะใจว่าอ๋อไอเสียงแก๊งที่ได้ยินเมื่อกี้แน่เลยรีบปั่นจักรยานกลับไปที่เดิมนะคะแล้วก็มองหาเฮ้ยมองหาที่พื้น ตอนไปก็ภาวนาขออย่าให้ใครผ่านมานะอะไรอย่างเงี้ยตอนพอปั่นจักรยานพ้นโค้งก็เจอผู้ชายคนหนึ่งก็จูงหมาอยู่นะคะแต่เขายังเดินไม่ถึงจุดที่โทรศัพท์ตกอะแต่ก็เห็นแล้วแต่เก๋มองดูพื้นคือไม่มีโทรศัพท์เรานะคะ <laughs> พื้นว่างเปล่า <laughs> พื้นว่างเปล่าพอนี้เสร็จก็เลยมองขึ้นไปบนกำแพงบ้านเขานะคะบ้านที่ปั่นได้ยินเสียงตก พอมองไปตรงกำแพงเขามาหยิบมาวางไว้ตรงกำแพงบ้านนะคะ บนกำแพงคือไม่ได้ให้มันตกอยู่ที่บนพื้นถนนนะคะ ก็เก๋ก็เลยปั่นจักรยานเลยไปก็ไปตะโกนบอกเขานะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เก็บโทรศัพท์เอาไว้ให้เขาบอกอ๋อใช่ใช่โทรศัพท์ตกนั่นผมวางไว้ตรงกำแพงนะเขาบอก <laughs> ดีใจมากเลย <laughs> ถ้าเป็นที่ไทยจะเหลือไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เก็บวางไว้ตรงกำแพงเนาะ <laughs> อาจจะเก็บใส่กระเป๋าหรือเปล่า <laughs> คือแบบโอ้โชคดีนะโชคดี <sighs> หมดละเรื่องเมาส์มอย <laughs> เมื่อกี้กำลังง่วงนอนนะเมื่อคืนเล่นโทรศัพท์ดึกไปหน่อย กินกาแฟเยอะด้วย กว่าจะได้หลับตี 2นะคะ ก็ตื่นมาตี 4ตื่นมาตี 5ตี 5ครึ่ง เข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับก็เลยทำกับข้าวนู่นนี่นั่น แล้วก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็อัดนิยาย อัดคลิปนิยายต่อนะคะ นิยายเสียงทำจาก AI ให้ AI อ่านเนาะ ก็อัดต่อแล้วก็หลับไปครึ่งชั่วโมง พอตื่นมาก็งงเงียงเงี้ยเอ้ยฝนยังไม่ตกงั้นเข้าสวนดีกว่า เซอร์นอนโทรศัพท์กับหายเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน มาไปช่วยเก๋ตัดหญ้าปะไปตัดหญ้ากันค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเก๋ไปให้ดูไอ้ต้นแก่นตะวันเอ้ยไม่ใช่แก่นตะวันสิต้นมันเหมือนแก่นตะวันแต่มันไม่ใช่แก่นตะวัน มันคือต้นบัวหิมะนะคะ ที่พี่หน่อยสุริชาส่งมาให้เก๋นะคะไปค่ะทุกคนจากที่เก๋จากคลิปขั้นต้นเนาะคลิปต้นทางต้นเรื่องนะคะ ที่เก๋ให้ดูว่าเมล็ดผักพี่หน่อยส่งมาให้เป็นกระสอบเลยแล้ว ตอนนี้เก๋ก็ได้เอาต้นมะเขือพวงแล้วก็ต้นบัวหิมะนะคะลงดินไปแล้วนะคะเมื่อวานเดี๋ยวเก๋พาไปดูกันว่าเป็นยังไง ตามเก๋มาค่ะทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะไม่ใช่ชี้ฟ้าสิ มันเป็นพริกช่อนะของญี่ปุ่น เก๋เพาะเมล็ดเองก็มีนะคะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ แล้วก็เก๋อยากได้พริกแดงนะคะ เก๋ก็เลยซื้อที่เขาเพาะขายนะต้นละ40 บาทนะคะ ก็เอามาลงดินไว้ก่อนเนี่ยประมาณ10กว่าต้นนะคะ เพื่อที่จะเก็บพริกแดง10กว่าต้นนี่ก็น่าจะได้ประมาณโลอยู่ ปีที่แล้วไม่มีพริกแดงกินเลยนะมีแต่พริกเขียว แล้วก็พริกของเตงก็น่าจะเป็นพริกเขียวนะ ส่วนอันนี้คือต้นมะเขือนะคะ พี่หน่อยบอกแกชำจากกิ่ง เดี๋ยวถ้ามันโตหน่อยเดี๋ยวเก๋จะลองชำเรียนแบบพี่หน่อยบ้างนะคะ เราชำตาม2ต้นนะคะนู้นด้วย ส่วนอันนู้นเป็นมะเขือญี่ปุ่นนะคะมะเขือม่วง ตรงนี้คือปลูกถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงอันนู้นเป็นเผือกนะคะเผือกนี่น่าจะ2แถวครึ่งเองนะคะ เผือกปีนี้ปลูกน้อย นี่นางเอกของเราสดชื่นแจ่มใส เก่งกินนัตเตยพี่หน่อย <laughs> โหละสบายดีมาก น้องสดชื่นนะคะ4ต้นนะคะ1 2 3 4นู่น ปลูกระยะห่างกันประมาณ1ช่วงแขนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่โมโมอันนี้ไม่ได้เพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ ซื้อจากต้น วันนี้เก๋เอาเครื่องแบกเครื่องตัดหญ้ามาว่าจะตัดหญ้าตรงนู้นน่ะ ตัดหญ้าตรงนู้นแล้วก็ด้านมุมข้างหลัง ส่วนพื้นที่ว่างตรงนี้ก็จะปลูก พริกระฆังที่เก๋ซื้อเนื้อมากินแล้วเก๋ลองเพาะเมล็ดดูแล้วมันเกิดเยอะมากเลยนะ พริกระฆังตรงนี้ พอพริกระฆังแล้วก็ ตรงนู้นเก๋ว่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นไว้ไถถ้าฝนยังไม่ตกวันนี้ว่าจะไถตรงนั้น ปลูกมันเทศไปอีกร่องหนึ่งนะคะ ตรงนั้นมันเทศซื้อมาแล้วซื้อกิ่งพันธุ์มันเทศมาแล้วนะคะ ส่วนขอบๆอันไอ้ตรงนู้นนะ เขียวๆที่เห็นนั่นไม่ใช่หญ้านะคะ เขียวๆนั่นนะ ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ ขึ้นช่ายค่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ขึ้นช่ายใช่ไหม อะไรไอ้กุ้ยช่ายอ๋อใช่ใช่ใช่กุ้ยช่ายนะตัวเองไม่กินนะคะตัวฉันเราก็ไม่กินปลูกเอาไว้ให้คนอื่น <laughs> เห็นพี่ลุงแกบอกแกทำขนมกุ้ยช่ายแกบอก ก็เลยเก๋ปลูกไว้ให้คนจีนนะคะให้คนจีนที่โรงงาน เก็บไปฝากเขา แต่ไม่กินอ่ะ ส่วนอันนี้ ฉีดน้ำยาไล่แมลงไป2 รอบแล้ว ถั่วปักอ้าเก๋นะคะโซลามาเมะ เนี่ยดูให้เก๋เดี๋ยวเก๋ให้ดูเพี้ย โดนเพี้ยเล่นงานนะคะฉีดช้าไปหน่อยเก๋มัวแต่ทำงาน เนี่ยค่ะเนี่ย ดูเพี้ย ดูความเยอะของมัน เยอะมากเลยนะเต็มต้นเลยสีดำๆ นี่เมื่อวานก็ฉีดไปอีกรอบหนึ่งนะแต่คือ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าน่าจะไม่ทันแล้วหรือเปล่าดู ใบหยิกใบหย้อยหมดเลยนะคะเนี่ยดำดำแล้วก็ใบหยิกใหญ่หมดเลยนะคะ น่าจะช่วยไม่ทันแล้ว คนญี่ปุ่นเรียกอาบรามุชิหรือเปล่าถ้าเกิดจะไม่ผิดนะเนี่ยเพี้ยดำๆเนี่ย โดนเพี้ยเล่นงานนะคะปีนี้ ฉีดช้าไปมันต้องฉีดเร็วกว่านี้สักหน่อย ถ้าฉีดยาไล่แมลง เป็นน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็สมุนไพรที่เก็บหมักเอง ถ้าฉีดเร็วก่อนที่มันจะออกดอกอะ ฉีดประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วอะน่าจะยังทัน แต่ด้วยความเกียตายใจแล้วก็ทำงาน ก็ลืมเลยนะคะ ไปค่ะไปตัดหญ้าช่วยกันค่ะ ตัดมุมนู้น แล้วก็เดี๋ยวไถดินปลูก ก็นะตรงข้างต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยกินรอดนะคะฤดูซีซั่น2แล้วนะ ต้นกล้วยอันนี้ก็พี่หน่อยส่งมาให้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้นี่แหละเรามาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่มันจะมีออกลูกออกหลานออกหน่อขึ้นมาอีกนะคะ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나.